สวัสดีค่ะ Lady Mag นะคะ จากช่อง Magcro Ravencroft Channel เอ่อสามารถ สามารถ สามารถหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนนะคะ สแกน สแกนแล้วก็อย่าลืม subscribe subscribe ด้วย เราจะได้อ่าเจอกัน โอเคไหมโอเคไหมเราทำคอนเทนต์แนว edutainment เนาะเป็นเรื่องความบันเทิงควบคู่กับความรู้ จริงๆก็เป็นคนชอบเล่นเกม Yahoo! May the light of blessing grant you the strength you seek. คิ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 พอละ สบายใจ ร้องเพลงได้นิดหน่อย
I'm the bad guy.
จริงๆ เป็นคนตลกเล็กน้อย
อ่าครับว่าเราจะเสิร์ฟน้ำมาแล้วอยู่นะดูจากทรงละอ่า น้ำกระเจี๊ยว I love you เฉยหรืออะไรครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ